นี่มาขึ้นตรงนี้ครับ เกาะมา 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 ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ไม่ใช่ปลานิลแบบนั้น ช่อนแน่นอนครับ ผมเอาเหยื่อกระสูบนะครับ มาตี ซบ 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 ตาเบ็ดเล็กมากครับ เพราะเป็นเหยื่อกระสูบครับ ถ้าเราเปลี่ยนตาเบ็ดให้ใหญ่ขึ้น เป็นเบอร์ 6 อะไรแบบนี้ มันตีไม่ได้ครับ กระดี่งานกระสูบ โดน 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 เบ็ดตาเล็กมาก เอา ให้มันวิ่งสักนิดนึงครับ มันอุตส่าห์ติดมาให้แล้ว